ต้องขอบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีหลายแขกรับเชิญที่เราอยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชม เพราะว่าเราเชื่อว่าเวลาคุณตื่นมาตอนเช้าเนี่ยคุณอยากจะได้พลัง แล้วก็กำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป
ใช่
แล้วมันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่มันค้างคาใจหลายคนเยอะมาก
ครับ
ช่วงปีใหม่เนี่ยใช่ไหมแจ็คคือคนจะมีตั้งเป้า
อ่า
และผมเชื่อว่า 99.99% ของประเทศนี้คืออยากจะให้น้ำหนักตัวเองลดลง
ใช่
เราก็เลยนำเสนอแขกคนต่อไปนี้ครับเธอเคยน้ำหนักถึง
ครับ
85 กิโลกรัม
อืม
คือหนักมาก มีคนแซวนะครับว่าอ้วนแล้วไม่เจียมตัว
อืม
พยายามจะจีบคนและคนก็ไม่คบด้วย แต่เธอเนี่ยลดลงไปเยอะมากคุณผู้ชม
ใช่
เคยลดลงไปถึง 40 ตอนนี้หนักประมาณ
อืม
50 กว่าดูภาพนี้
นี่แหละครับ
นะดูภาพนี้ หลายคนที่ตั้งเป้าว่าปีใหม่นี้
ฮะ
ฉันอยากจะผอม เช้าวันนี้ตื่นมาคุย เราจัดให้อีกหนึ่งดอก
ครับ
อยากให้ดูตลอดทั้งช่วงนี้ และคุณจะได้แรงบันดาลใจในการที่จะลดน้ำหนักอีกกับเคล็ดลับที่มันง่ายมากง่ายมาก
ใช่แล้วครับผม
พร้อมที่จะเปิดตัวหรือยังเอ่ย
เรายังไม่เห็นนะเนี่ยตื่นเต้นเลยเนี่ย
เพราะว่า ผมทั้งคู่คือเราบอกกันบอกว่า
ไม่เห็นเลยจริง
จะลงขนาดไหนเราจะได้เห็นพร้อมกับคุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้านนะครับ
เออ ครับผม
ขอต้อนรับน้องแชมป์อัจฉราครับ
โอ้
โอ้
สวัสดีครับพี่แชมป์ครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอ
โอ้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 อะไรอะไร
คุยครับคุณไม่ได้
อะไรฮะอะไรฮะ
เชิญจ้ะที่รักนั่งเลยจ้ะนี่
นี่
ขอบคุณค่ะ
คนอ้วนๆในรูปเมื่อกี้ใครครับผม
ขอบคุณที่ ดูเหมือนกับว่าเป็น
พี่เลยเหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
ญาติห่างๆของคุณเลยฮะไม่ใช่คุณนะ
โอ้โห
<laughs>
เชิญเลยครับแชมป์เชิญ
พี่
ค่ะ
เลยครับแชมป์
เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากเลยอ่ะ
ครับผม ขอดูภาพอีกครั้งหนึ่งหน่อยดีกว่า
เออ
นะครับขอดูภาพอีกครั้งหนึ่งเนี่ย นั่นคือภาพประมาณปีที่แล้วได้ไหมแชมป์
เป็นตอนมัธยมค่ะ
ตอน
มัธยม
ใช่คือชามาอ้วนตั้งแต่มัธยมประถมมัธยมมปลาย
มัธยม ครับ
ครับ
มหาลัยกันเลยทีเดียว
อันนั้นหนักสุดเลยใช่ไหมกิโล
85ค่ะ
85
85
ซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยรูปนั้นเนี่ยโดนรุ่นพี่นะฮะที่เราเคยไปแอบชอบเขาเนี่ย
ด่าว่าอะไร
ด่าว่าอ้วนแล้วไม่เจียมตัว
นี่โกรธกันส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าผมส่งอารมณ์ให้ฮะ
<laughs> ค่ะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยว่ายังไง
คือตอนนั้น เหตุการณ์ตอนนั้นเป็นไงครับ
ก็คือตอนเด็กๆเนี่ยทั้งอ้วนแล้วก็ผิวคล้ำมากเลย
ครับ
ครับ
ค่ะก็ไปชอบรุ่นพี่คนนึงแต่คือตอนนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่าตัวเองไม่โอเคอะ
อืม
อืม
ครับ
คือต้องบอกว่าเด็กๆเนี่ยเป็นคนอ้วนที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเอง
ครับผม
ครับ
เราก็มั่นใจว่าเราน่ารักของเราอะ
เออ
แล้วก็ใช่ไหมเหมือนกับว่าไม่เห็นต้องลดเลย
ใช่ใช่ค่ะไม่เคยคิดว่าต้องลดเลย
ใช่ไหม คนอ้วนมักจะมีคำพูด
ใช่
ติดตัว ที่ไม่ต้องลดว่าอะไรเช่น
ก็อ้วนอย่างนี้ก็น่ารักดีน่ากอดน่ากอดใช่ใช่แบบนั้น
อบอุ่นดีอะไรอย่างงี้
จนกระทั่งเกิดอะไรขึ้น
<laughs> จนกระทั่งก็มีเพื่อนค่ะเพื่อนก็รู้ว่าเราชอบรุ่นพี่คนนี้เขาก็เลยไปเป็นเหมือนแม่สื่อ
ครับ ครับ ครับ
ก็ไปบอกรุ่นพี่ให้ว่าเอ้ยเราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ครับผม
แล้วรุ่นพี่เขาก็พอรู้ว่าเราชอบก็พูดมาว่าเอออ้วนเราไม่เจียมเนาะ
โอ้โห
แต่ไม่ได้พูดใส่ช้ำนะคือพูดมากับเพื่อนแล้วเพื่อนก็มาบอกให้ฟัง
ครับ ครับ
ตอนเราได้ยินปุ๊บเรารู้สึกไงประโยคนั้น
คือจะบอกว่าเป็นครั้งแรกที่รู้สึกว่า อ้วนเราไม่ดีเหรอ
อืม
เพราะปกติเราจะแบบไม่ได้คิดว่าอ้วนเราไม่ดีอะค่ะแต่พอฟังคำนั้นมาแล้วก็รู้สึกก็เจ็บอะ
เจ็บเลยนะเจ็บเลยนะแรงนะ
เจ็บเลย <laughs> ใช่
อีกอย่างที่น่าสนใจอันนี้ผมเพิ่งทราบจากอ่านจากข้อมูลเนี่ยก็คือว่า มันฟังแล้วน่ากลัวมากนะครับคุณผู้ชม
อืม
เคยอ้วนมากจนเกือบตาบอด ยังไง
คือพี่วู้ดดี้คืออ้วนจนคือแก้มอะค่ะมันดันคือขนตาล่างเราอะ
ครับ
ครับ
คือพอแก้มมันเยอะมันก็ดันขนตาเข้าไปทิ่มในตาเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โฮ
คือตาเป็นรอยเลยเวลาเรามองภาพอย่างเงี้ยเราจะเห็นแบบเป็นเส้นๆเลยค่ะใช
ครับ ไม่ทราบว่าคุณผู้ชมเคยมีอาการแบบนี้หรือเปล่าอ้วนถึงขั้นที่ว่ามันไปดันขนตาแชร์
่
อืม
มาให้เราอ่านหน่อยสิครับ4ตอง1997หรือว่าใครมีปัญหาอ้วนอะไรบางอย่างก็ตามและคนอื่นอาจจะไม่ทราบนะมันอาจจะเป็นโรคภัยอะไรบางอย่างถึงขั้นที่ว่าต้องไปหาหมอแล้วมันอันตรายมาก4ตอง1997เดี๋ยวเราอยากจะอ่านข้อความนี้ดูแล้วหมอว่ายังไงหมอว่าต้องลดน้ำหนักหรือว่าไง
ครับ อา ครับ
คุณหมอบอกว่ามี2วิธีค่ะคือวิธีแรกก็คือต้องลดน้ำหนัก
คือ ครับ
กับวิธีที่2ก็คือผ่าตัด ผ่าตัดเขาก็จะกรีดใต้ตาคือตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่าเราก็กลัว
ครับ
เรื่องใหญ่แล้วนะ
มันใช่มันคือคุณหมอบรรยายภาพซะน่ากลัวมากค่ะ
อืม
ครับ
ครับพี่
เลยตัดสินใจว่าลดความอ้วนดีกว่า
เอาล่ะตอนนี้
ลดความอ้วน ไม่คือผมตกใจตรงที่ว่าผมเนี่ยอันนี้คือเห็นพี่เนี่ยตอนแรกเลยนะครับหนัก 85 กิโลกรัมนะครับผมลดไปเนี่ยนะครับเหลือตอนนี้แหละ45 กิโลกรัม
เบาสุด 45
ลดไปทั้งหมด 40 กิโลกรัมเลยพี่ทำยัง่ไงฮะ
ใช ค่ะ คือก็จะแบ่งเป็น2ส่วนคือ
ครับ
ครับ
เป็นเรื่องของการควบคุมอาหารแล้วก็
อืม
ครับ
การออกกำลังกาย ถ้าเป็นการออกกำลังกายเนี่ยจะโหดนิดนึงค่ะ
ครับ
คือ
คือทำประจำเลยก็คือจะซิทอัพ วันละ300-400 ครั้ง
โอ้โฮ
แล้วก็ปั่นจักรยานอากาศ
ครับ
ปั่นจักรยานอากาศเนี่ยจะเริ่มจาก300ครั้ง
ครับ
พอทำไปนานๆเข้าก็เพิ่มเพิ่มเคยเพิ่มจนถึง1,000เลย
แป๊บนึงขอกลับไปดูภาพเมื่อกี้นี่ใช่ไหมภาพที่อยู่บนลู่ใช่ไหม เมื่อกี้น่าจะมี
ใช่ค่ะ
นี่ใครถ่ายให้ทำไมมันสวย
<laughs>
ภาพนี้คุณดูเซ็กซี่มากเลยนะ
<laughs>
เซ็กซี่มากครับเซ็กซี่มาก
คุณดูเซ็กซี่มากนี่ใครถ่ายให้แชมป์
ตอนนั้นคือผอมมากตอนนั้นก็คือผอมมากเลยก็เคยมีถ่ายหนังสือเหมือนกันค่ะเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ
อ๋อ
ครับ
ค่ะเพราะเขาก็สนใจว่าเราลดลงไปเยอะ
เอางี้คุณ
อืม
เล่น
แชมป์
คุณออกกำลังกายโดยการซิทอัพวันละ 300-400 ครั้ง
ค่ะ
คำถามที่เกิดขึ้นในใจคือ มันทำยังไงอ่ะพวกบางคนบอกว่าแค่20 ครั้งก็ไม่ไหวแล้ว
เออ
มันต้องมีแรงบันดาลใจอะค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ของช้ำคือช้ำจะเริ่มจากแรงบันดาลใจตรงที่ว่าคือเราก็เป็นห่วงสุขภาพอันนี้คือมาความรักก็มาเรื่องหลักเหมือนกัน
ครับ
ใช่
สุขภาพก็มาด้วยเหมือนกันค่ะ
ครับ
คือเราก็มีจุดมุ่งหมายด้วยอะ
ปั่นจักรยานวันละอากาศปั่นจักรยานอากาศวันละ300 ครั้ง
ใช่ 300ครั้ง
นะฮะ อันนี้ถือว่าดีมากนะ
ลดขาได้ดีมากค่ะ
ครับ
ช่วงต้นขาใช่ไหมฮะ
ใช่ ใช่ใช่
เดินหรือว่าวิ่งบนลู่
เป็นวิ่ง
ใช้วิธีไหนวิ่
อิงค่ะ
งจ็อกกิ้งเนี่ยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
บ่อยไหมฮะ
เพิ่งเริ่มวิ่งเมื่อปีที่แล้วค่ะ
ครับ
ครับผม
ค่ะ
แล้วก็เล่น T25 ด้วย
ใช่ค่ะค่ะ
นะแต่ขอแนะนำคุณผู้ชมนิดหนึ่งนะครับว่า ระหว่างเดินกับวิ่งอันนี้เป็นเคล็ดลับที่คนอาจจะไม่ทราบและเราก็เพิ่งค้นพบหลังจากทำ
ครับ
60 Days ก็คือว่าถ้าหากว่าคุณวิ่งแบบหนักมาก
ฮะ
นะฮะพลังงานในร่างกายของคุณเนี่ยก็จะไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อที่สึกหรอ
ครับ
ดังนั้นยิ่งวิ่งหนักเท่าไหร่น้ำหนักมันก็จะลดจริงนิดนึงแต่พลังงานแทนที่มันจะเอาไปเผาผลาญไขมันเนี่ยมันกลับไปซ่อมแซมกล้ามเนื้อ
อืม อ๋อ
เช่นช่วงเข่าช่วงขาแต่ถ้าคุณเดินอย่างต่อเนื่องเกิน
ครับ
45 นาที
ครับ
โดยปรับระดับความชันและความเร็วปุ๊บเนี่ยพลังงานในร่างกายเนี่ยมันจะไปเผาผลาญไขมัน 100% นะดังนั้นถ้าให้เลือกในการลดด่วนระหว่างเดินกับวิ่ง แนะนำให้เดิน
ฮะ
อย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
มาพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าเนี่ยผู้หญิงบางคนเนี่ยไม่ได้อ้วนแต่ไขมันตรงเอวนี่มันลดไม่ได้สักทีอะทำยังไงดีครับ
ของหนึ่งของช้ำจะเล่นฮูลาฮูปค่ะ
ครับ
ก็จะเล่นวันละอย่างน้อยเลย40นาทีถึง1 ชั่วโมง
40 นาที
จำได้ไหมตอนที่เป็นเทรนด์ที่คนเล่นกันเหรอ
ครับผมฮูลาฮูปนี่คือแบบว่าคนเนี่ยเล่นบ่อยมากแล้วมันลดช่วงเอวใช่ไหมครับหรือว่าหลายส่วนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่เอวลด
แล้วเหมือนเทรนด์มันก็หายไปแต่คุณก็ยังเล่นอยู่
เออ
เล่นเล่นมานานมากแล้วค่ะติดแล้วนะ
มันช่วยลดได้จริงเหรอขนาดนั้นเลย
ฉันเคยเล่นแบบลดไปจนเอวเหลือ24นิ้วเลยอ่ะ
ฮะ
ว้าย
ใช่ใช่คือเล่นแบบ
ผู้ชายก็มีสิทธิ์ลดได้สิ
ลดได้นะคะ
โอ้โห
การทำงานของมันคือยังไงมันจะ
อย่าง
ใส่เกงยีนอย่างนี้เลย
เผาผลาญไขมันในช่วงข้าง
ช่วงใช่ใช่ใช่ช่วงเอว
ให้ทำให้ดูหน่อยดีกว่าไหม
ลองดูดีกว่าครับผม
ช่วงเอว
คุณเชิญข้างหน้าคุณเล่นกี่ครั้งนะกี่นาทีนะที
<laughs> ค่ะ 40 นาทีเป็นอย่างน้อยค่ะ
กี่ครั้งต่อสัปดาห์
ก็ปกติก็จะเล่นทั้งทุกวันเลย
อ๋อ
เออ
ใช่ใช่
ทุกวันเลย
มันติดแล้วอ่ะมันเสพติด
เชิญด้านหน้าเชิญด้านหน้า
ค่ะ
ลองให้ดูนิดหนึ่งลองให้ดูนิดหนึ่งนะครับ
<laughs>
ครับผม
โอ้หนักมาก
คุณผู้ชม อ่ะมา
โอเค
อ่ะ
อ่ะลองดูเลยครับ
ก็ <laughs> จะรอดไหมเนี่ย
ใหญ่ไปไหมใหญ่ไปไหม
ไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ได้นะ
เดี๋ยวขอถอดรองเท้าเนาะ
ได้เลยได้เลยได้เลย
เชิญเลยครับเชิญเลยครับคุณแชมป์ครับ
<laughs> โอเคอ่ะก็อย่างนี้ โอ้โหหนักมาก ค่ะ
แต่ก็ยังได้อยู่ยังได้อยู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ใช่ค่ะ
ทำอย่างนี้ไปเลย45นาทีอัน
เออ
ค่ะ
นี้เราคุยไปด้วยคุยไปด้วยได้ไหมเราคุย
พอก่อนครับพอก่อน กระโปรงครับกระโปรง
คุยได้คุยได้
อ๋อกระโปรง
กระโปรงกระโปรงมันจะขึ้นไปเรื่อยครับผม
เดี๋ยวเล่นไปอีกทีนึงนี่มันขึ้นมาถึงคอเลยนะ
ใช่ครับ โอ้แล้วผมอยู่ข้างหลังด้วย
ค่ะ
ไม่ดีไม่ดีแล้ว
อ่า
แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าดวงคุณแชมป์ครับคุณผู้ชม
ค่ะ
เขาเนี่ยน่าสงสารมากเรื่องความรักครับผม
ครับ ครับ
ล่าสุดนี่ก็โดนผู้ชายทิ้งมา
ครับ
แต่เร็วๆนี้เนี่ยเร็วๆนี้
ทิ้ง <laughs> ทิ้งเลยเหรอ
มาที่คุณบอกผมไงแต่เร็วๆนี้เนี่ยคือเขามีแฟนใหม่แล้วเขามีแฟนใหม่แล้วแฟนก็
ดู ค่ะค่ะ ค่ะ
เวลาถามเนี่ยเรียบเรียงดีๆหน่อย
หล่อเลย ได้
เออค่ะ
มีแฟนใหม่แล้วไปเจอกันที่งานวิ่งใช่ไหมครับผม
ค่ะ ที่วิ่งที่ทำงาน
นี่แหละครับหล่อไหมฮะนี่ครับ
ค่ะ
นี่คุณผู้ชมแฟนเธอหล่อไหมฮะ
หล่อเลยแหละ
<laughs>
แฟนชื่ออะไรเอ่ย
แฟนชื่อชัยค่ะ
เออ
พี่ชัยสวัสดีครับพี่ชัย
นี่ พี่ชัยนี่โชคดีนะเนี่ยมีแฟนน่ารักอย่างนี้เนี่ยฮะนี่เวลาคนผอมแล้วก็ได้นะแฟนหน้าตาดีเนาะ
โหทุกคนเหรอพี่
เออ
เจองานวิ่งด้วยนี่ วิ่งกระจาย
นี่ <laughs> คบกันนานหรือยัง
ค่ะ
คบกันนานหรือยัง
เพิ่งคบค่ะเพิ่งคบค่ะ
ครับ
เขารู้ไหมว่าเราเคยอ้วนมาก่อน
รู้ค่ะ
แล้วเขาว่าเขาให้กำลังใจอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ก็เขาโอเคนะความจริงเขาก็ไม่ได้สนใจเรื่องรูปร่าง
ครับ
ค่ะแต่คือพอมาตอนเนี้ยด้วยความที่ว่าเราชอบวิ่งทั้งคู่ก็เลยกลายเป็น ชอบออกกำลังกายทั้งคู่ค่ะก็พากันออกกำลังกาย
ครับ มีกระแสบ้างไหมว่าเคยทำศัลยกรรมมาก่อนหรืออะไรเงี้ย
โอ้โห โดนประจำค่ะ
อ่ะ แล้ว
ไม่ได้ทำไม่วันดี
ไม่ได้ทำ
เพราะโครงหน้ามันดูเปลี่ยนไง
คือทำอย่างเดียวคือดัดฟัน
เอาดัด
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นการทำศัลยกรรมไหมอะ
ฟัน
ครับ
ก็ไม่นะพี่ปรับรูปฟันหน้า
ดัดฟัน
ปรับรูปไม่ถือว่าเป็นการทำศัลยกรรม
มันก็เปลี่ยนนิดนึง
คือโชคดีว่าพอดัดฟันแล้วก็คางมาจมูกเริ่มมานิดนึง
ครับ ครับ
ค่ะ
ดี
เช้าวันนี้มีคนให้กำลังใจเยอะมากเลยนะครับขอย้ำอีกครั้งนะฮะว่าเคล็ดลับของเธอ
ครับผม
อันนี้มันก็ไม่ใช่เคล็ดลับเพราะเราก็พูดมาโดยตลอดนะฮะ
ครับ
เทคนิคทางเดียวที่คุณจะสามารถลดน้ำหนักได้คือออกกำลังกาย
ใช่
แล้วก็ระมัดระวังเรื่องการกินเอาพูดเรื่องอาหารนิดนึงระวังยังไงครับ
เรื่องอาหารก็แชมป์ก็จะเลือกทานอาหารที่มีประโยชน์อะค่ะคือย่อยง่ายคือต้องบอกว่าเมื่อก่อนนะพี่วู้ดดี้กินข้าวหมดหม้อ
ครับ โห
หมดหม้อจริงๆคนเดียวอะ
คนเดียวเหรอครับเดี๋ยวก่อน โอ้โห
หดหม้อ
หมดหม้อแต่ทีเนี้ยคือ
ต่อมื้อเหรอแชมป์
ใช้ต่อมื้อหมดหม้อจ้ริง
โอ พระเจ้า
คุณแอร์ยิ้มนะครับทีมงานเราเนี่ยไม่รู้เลยแฟนคลับ
ก็เราก็ปรับเปลี่ยนค่ะคือเช้ากลางวันเย็นเราก็ยังทานเหมือนเดิม
ครับ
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 เพียงแต่ว่ามื้อเย็นก็จะลดลง
ผม
ครับ
แล้วเราก็เลือก จากชอบของทอดของมันเราก็เปลี่ยนแบบเป็นต้ม
ครับ ครับ
เป็นนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ผักนี่ทานเยอะๆผลไม้ทานเยอะๆ
ครับ
ค่ะ
เราเน้นย้ำตลอดเวลาเลยแต่คนจะจำไม่ขึ้นใจสักที <laughs> งดหวาน
ฮะ
งดเค็มงดมัน นั่นก็คือทอดแค่3อย่างเท่านั้นเองชีวิตคุณก็จะเป็นแบบนี้นะครับไปติดตาม
นี่แหละครับสวยเลย
Facebook ของน้องแอนจี้หน่อยดีกว่านะครับ Angie the Park นะครับแล้วก็รวมไปถึง Instagram @Chammie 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 ใช่ไหม
ใช่ค่ะแชมมี่
แซมมี่นะครับ
CHAMMII เข้าไปติดตามพี่เชื่อว่าถ้าคนไปกดไลค์คน
ค่ะ
Follow เนี่ยนะฮะเขาคงมีคำถามเยอะอะพร้อมจะตอบใช่ไหม พร้อมจะตอบ
พร้อมค่ะพร้อมค่ะยินดีมาก
นะ ในเมื่อคุณทำได้ถึง
มา ยอดขึ้นเลย
<laughs>
ขนาดนี้
ไอจีมา
ทำได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องช่วยเหลือคนอื่นต่อไป
ดีครับ
ที่เขาอยากจะลดนะครับเช้านี้ต้องขอบคุณที่มาให้แรงบันดาลใจให้พลังกับคุณผู้ชมทั้งประเทศเลยนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ
ขอบพระคุณนะครับ
WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับ 081-743-1993 ครับ คลิปจบแล้วครับตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน WoodyTalk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
เอา
เขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะ
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กดห้าม
เอา
ไม่เอา
ปิด
กด
ไม่เอา
กดกดเอ้า
เดี๋ยวนี้เลย
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
ทำไมอะ
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ยกดเลยค่ะ กดก็ได้อะ
งั้นกดอ่ะกด